อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะ มาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี ๆ คนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม เอ่อ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง พี จี นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มัน มันแค่แบบเป็นกลุ่มที่ เอ่อ เหมือน เหมือนแบบมาเจอกันอะ แชร์แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะ สำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปเกมไหน มาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับ ผมไปกันเลย อ่ะ มาครับ รอบนี้จัดกัญนิชาผมมาทุนมา สองพัน วันสุดท้ายของปี ก็มาลุ้นกันว่าผมจะมีดวง จะเฮง <laughs> ในวันสุดท้ายหรือเปล่า กับน้องกัญนิชาของเรา เฮ้ย มาหรือเปล่า โอ้อ่ะ ลองซื้อดู สามร้อยเจ็ดห้าครับผมโอ้โห ยังเงียบเลย ครับ เจมา คิวมา สวยมา เออ ก็ยังขาดทุนอยู่นะ โอเค แปดหมุนก็ผมได้ไม่หนึ่งร้อย สี่ร้อย เอ้ย สี่สิบสองบาท เอ๊ะ โอ้ไปสิบ ยังไง สวยครับ พวงมาลัยมา อ่ะไปเลยเจ็ดร้อยห้าสิบครับผมไม่เป็น ไอ พี เอาว่ะ อือหือ อยากจะเกลือ เหลือเกิน สองแปดห้าเอาสิ ไปครับเบ็ดยี่สิบ ไม่เฮงเลย <laughs> วันนี้ไม่เฮงเลยครับ ยังไงพวงมาลัยเออ เฮ้ย สงสัยจะ โดนเอาคืนแล้วมั้ง วันนี้ไม่มีแบบเข้าฟรีแตกนอกเลยว่ะ เงียบจี กัญนิชา ให้กูนี่ วันสุดท้ายแล้ว ทุกคนมันไม่รอดว่ะ น่าจะเอาคืนว่ะ แหมโอ้โห กะจะมีดวงสักหน่อยอ่าโอเครอบนี้กัญนิชาน่าจะเอาคืนแล้วล่ะเพราะว่า ผมก็จัดบ่อยเหมือนกันสำหรับกัญนิชาช่วงนี้เนาะ เอาเป็นว่ารอบนี้ผมตาหนวดเนาะพอแค่นี้ก่อนพี่ๆคนไหนที่สนใจครับผมอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยสำหรับรอบนี้อย่าลืมนะกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยขอตัวลาไปก่อนครับผมกับสวัสดีครับ